มาแล้วครับพี่น้อง ลองมาดูกันซิว่าการขนส่งของรถขนส่งเนี่ยเขาส่งสิ่งมีชีวิต เขาบรรจุมายังไงครับเนี่ยครับห้ามโยนนะครับ ผมสั่งปลามาครับ เป็นปลาสอด คือตอนเนี้ย ปลาหมูปลาหมูผมก็มีแล้วปลาซิวผมก็มีแล้ว ไอ้ปลาสายพันธุ์อื่นๆนะปลาตะเพียนปลายี่สกปลาในปลาต่างๆผมก็มีเยอะแล้วครับ บอกบ้างผมก็เลยว่าจะลองเลี้ยงปลาสวยงามดูครับเพราะว่าปลาสวยงามพวกเนี้ย ตลาดมีอยู่แล้ว ก็ที่เชียงใหม่ก็มีที่รู้กันก็คือคำเที่ยงครับกับหายาครับ แล้วก็จุดอื่นๆอีก จากจากที่ผมไปถามไทยนะเขาบอกว่าเขารับซื้อคืนหมดครับ ทุกสายพันธุ์นะครับ ว่าจะเป็นปลาหางนกยูง แล้วตอนนี้ที่ล่าสุดผมไปถามมาคือปลาทองกับปลาคาร์ฟขาดตลาดครับทุกอย่างเป็นเงินหมดครับ พอดีบอกมันมีไง ปล่อยทิ้งเปล่าก็เสียเวลาครับ ผมก็เลย เลือก ที่จะเลี้ยงปลาสอดครับที่ผมสั่งมาวันก่อนที่ที่ผมปล่อยนะครับ ว่าผมจะให้มันขยายพันธุ์เต็มเลยนี่ครับเขาสั่งไปตองนะใช่ไหม เห็นไหมครับเนี่ย ก็เป็นข้อมูลให้กับท่านผู้ชมนะครับถ้าเข้ามาดูครับถ้าคิดที่จะเลี้ยงหรือว่าคิดที่จะสั่งครับนี่ มีแถมอาหารนะครับ อันนี้ประมาณสองร้อยครับ กล่องนี้นะครับประมาณสองร้อย มีใบตองด้วยนี่ นี่ห่อมาแบบ กับข้าวเลยครับ อันนี้มีเทปพันอยู่ การมันหลุดเพื่อความไวมันตัดเลยดีกว่า คงเห็นอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้แค่โฆษณานะครับโฆษณาเอาฟรีครับ ก็ไหนๆผมก็เลี้ยงแล้วผมก็ทำลง ยูทูบ ไปด้วยครับสลับสับเปลี่ยนกับ ตกปลาครับ ตกปลาคือเที่ยวครับตกปลาเที่ยวอย่างเดียว คือไม่ได้เงินครับ <laughs> จ่ายเงินกับตกปลาครับ แล้วก็ เที่ยวสนุกเฉยๆครับ โอ้โหมันอาจจะส่งมาไกลก็ก็มีตายบ้างครับ นี่ เห็นไหม อันนี้บอลลูนสีดำครับอันนี้แค่แค่สีมาครับ นี่ยังมีชีวิตอยู่ครับ ก็มีตายบ้างครับโอ้ที่ตายเยอะครับ อันนี้ทำมาเป็นถุงมีถุงครับเป็น เนี่ย ตายครับตาย ตายอยู่ตายอยู่ อันนี้ที่ผมออกมานี่คือรอดนะครับ ตายสามครับอันนี้เอาความเป็นจริง นี่ครับตายสาม เดี๋ยวเอาให้ให้ดูงี้ดีกว่า เนี่ยท้องขึ้นนะครับ ดูสรุปเนี่ยตายสามครับ แต่ก็คงไม่ไม่ไปเปลี่ยนนั่นแหละมันไม่ใช่แพงครับ มามันมาถึงบ้านได้นี่ก็สุดยอดแล้วครับอย่างยากเลยครับ อันนี้คง คงเป็นลูกอยู่ครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วมันโตกว่านี้ครับ นี่อันนี้มีสอง สอง นี่ ไอ้ปลากัด วันก่อนมันจะห่อมาแบบฟอยล์ครับเห็นไหม เดี๋ยวอยู่ในช่องนี้แหละ เดี๋ยวผมจะตัดต่อไปช่วงไปช่วงครับ ห่อฟอยล์ เนี่ย เป็นธุรกิจนะครับธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับเลี้ยงปลาเวลาขนส่งเขาทำอย่างนี้ครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าตัวตายสามครับรอดหกตัว เอาละ เดี๋ยวผมจะเอาไป ลอยน้ำก่อน ให้มาปรับอุณหภูมิครับ แล้วก็จะไปปล่อย ปล่อยรวมกับไอ้ พวกพวกเขามาวันก่อน แต่นั่นคนละเจ้าครับ คนละฟาร์มคนละสาย สายพันธุ์ครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อปลา สายเดียวนะฟาร์มเดียวนะ คือสายพันธุ์มันจะชิดครับรู้จักไหม สายพันธุ์มันชิดกันคือ คือผสมพันธุ์ในเครือญาติเดียวกันนะเราต้องเอาฟาร์มอื่นเข้ามา ผ่า สายพันธุ์นะครับ เพื่อไม่ให้มันชิดเอามันจะได้โตโตไวแล้วก็สวยงามครับอ่ะเดี๋ยวผมแช่น้ำก่อน ตามดูด้วยกันครับ อันนี้ถ่ายแบบสดๆเลย แบบธรรมชาติธรรมชาติเลยครับ นี่มือเดียวครับ อันนี้ปลาสอดแดงครับ ปลาสอดแดงก็เริ่มเต็มแล้วครับ เห็นไหมไอ้ตัวเล็กก็มีตัวโตก็มีครับเยอะอยู่ นู่น นี่ผมปอนตรงนี้ก่อน ให้ปอุณหภูมิแป๊บแล้วก็ ค่อยปล่อย เย็นครับอยู่กับปลาเย็นครับอาจจะเป็นรายได้อยู่ ถ้าปลามาเยอะก็จะได้ขายปลาครับ ขายปลา ตามช่องแล้วก็เปิดเพจขึ้นมานะครับถ้ามีทั้งหมดนะครับคือมันต้องมีเยอะๆครับมีเป็นพันเป็นหมื่น ตัวนะครับ ถึงจะเลี้ยงส่งได้ แต่ถ้าเลี้ยงส่งเองเนี่ย เปิดเพจขายเอง อย่างอย่างว่าตามช่อง YouTube เนี่ย อาจจะมีคนทักเข้ามาสั่งซื้อเงี้ย และ อี พี ตกปลาก็ตกเล่นเฉยๆครับ <laughs> เพราะผมไม่ได้ขายอาหารปลาไง ตกเล่นนะครับเพราะว่าชอบตกปลาไง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาปล่อยครับ ครับช่วงที่รอปลาก็เดินดู นี่กล้วยเมื่อวานครับที่แช่ไว้ เต็มแม่น้ำนี่ก็ วันนี้อันนี้ว่างอยู่ เดี๋ยวผมก็สั่งปลาอย่างอื่นมาอีกครับให้คือปลาสอดน่ะมันมีเยอะมากมีจะเป็นร้อยสายพันธุ์มั้งครับ ผมก็เลยว่า จะทยอยเอามาเกือบทุกสายพันธุ์เลยครับอันนี้ปลากัดปลากัดสายพันธุ์นี้คุ้นครับไม่กลัวคนเลย มันงงงมันมาหาอีกด้วยซ้ำครับไม่ได้กลัวเลยเลยเนี่ย งงงมึนมึนเงินไม่รู้ เนี่ย มาละมาละมาละมันมาหาเราเนี่ยครับมันมันไม่ใช่กลัวนะครับ เหมือนมันอยากจะดูอยากจะเห็นอะไรไม่รู้ของมัน เย็นครับอยู่กับปลาเนี่ยนี่นี่นี่ นะครับมากับช่วงที่รอปลาสดเดี๋ยวผม ให้รำ ปลาซิวให้ดูครับอันนี้ปลาซิวยักษ์กับปลาซิวอ้าวครับ มันกินไม่ใช่เยอะนะครับให้แค่นี้พอให้เยอะเกินน้ำมันเสียครับ ดูนะครับ ตัวโตมาก จะจับกระจับยากมันไวเกินครับ ดูป้า มาแล้ว ตอนเช้าแม่ผมให้ไปทีแล้วครับอาหาร ไอ้ที่มันขาวๆพวกนี้ แป๊บเดียวหมดเลยครับ กินหมดไม่เหลือ เราต้องทำให้มัน เหมือนน้ำตกฝนตกครับ โน่นไอ้ผู้ฟางครับผมทำให้มันวางไข่ครับแต่ตอนนี้มันยังไม่วางกันดิ ก็ ลองวิจัยว่ามันจะเกิดลูกไหม เดี๋ยวเรามาดูปลาตะเพียนดีกว่าปลาตะเพียนนี่ชัดเจนแล้วเยอะมากเริ่มโตแล้วครับ นี่ตะเพียน ไอ้ อันนี้คุ้น คุ้นเคยครับ เริ่มโตแล้วครับ แล้วก็พอดี ผมจับไอ้ปลาสอดแดงได้ตัวนึงครับ มันมีอยู่ตัวเนี่ยผมคิดว่ามันโตสุดในฟาร์มผมนะครับ โตที่สุด ดูขนาดเลยครับ โตมากครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะโตขนาดนี้ โตที่สุดโตกว่ากว่าใครในในบ้านเลยครับ โอ้ไม่น่าเชื่อโตมาก เดี๋ยว นี่จะเป็นเป็นตัวเมียแน่นอนครับ มันไปอยู่กับปลาซิวนู่น มันไปอยู่ผิด ผิดกรงผิดบ่อครับเอาละ อันนี้ บ่อปลาสอด ทั้งนั้นล้วนๆนะครับ ผมว่ามันเป็นแม่พันธุ์อย่างดีครับเนี่ย คือปกติตัวผู้มันจะตัวเล็กกว่าครับนั่น มาละ ตัวผู้เขาใกล้แล้วรู้เป็นตัวแม่ไง แน่แน่แน่ เดี๋ยวจะจะผสมพันธุ์แล้วก็เกิดลูกเกิดหลานเต็มครับอย่างนี้ นี่ก็มีครับนี่ อันนี้ก็โตอยู่แต่ไอ้ตัวเนี้ยโตสุดครับโอ้โหโตมากเลยถ่ายไว้ ให้ทางบ้านได้ดูครับ อี พี นี้เป็น อี พี เลี้ยงปลาครับก็สลับสับเปลี่ยนกันไประหว่างเลี้ยงปลากับตกปลาครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนครับหน้าร้อนตกปลาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยกินไม่ค่อยได้ครับร้อนด้วยครับ บางทีเดินทางไปไกลๆเนี่ยปลาไม่กินอีก ค่าอาหารเนี่ย จะไปห้าร้อยแล้วครับค่าตกปลาอีก <laughs> ค่าเบ็ดนะครับค่าน้ำมันรถอีก เบ็ดเสร็จอะไม่ต่ำกว่าพันครับเดินทางไปกลับนะครับ เบ็ดอีกถ้าตกสปิวชิงหลิวเอามาไปแค่คันเดียวสองคันหรือว่าคันสำรองเฉยๆแต่ถ้าหน้าดินเนี่ย หมอไปเยอะครับอุปกรณ์เยอะขนของเยอะ อาหารปลาเนี่ยเยอะครับ <laughs> ทุกอย่างเยอะหมดครับ ยิ่งมีกล้องเยอะๆอย่างผมเนี่ยสามสามสามตัวถ้ารวมรวมกับแท็บเล็ตผมเนี่ยผมจะมีสี่กล้องครับ ที่เวลาสำรองเวลามันฉุกเฉินหรือว่าถ่ายไม่ทันไง ถ้ายิ่งแบตเยอะ กล้องเยอะยิ่งใช้ power bank เยอะครับโอ้กล้องโตๆเนี่ยขนลำบาก ก็เลยสลับสับเปลี่ยนกันบ้างกับเลี้ยงปลาเลี้ยงปลามันเย็นครับเนี่ยเย็นสบายครับเมื่อมันเป็นปูนอยู่กับน้ำครับ ผมก็เลย เลี้ยงปลาหมูอย่างคนที่ติดตามผมเนี่ยก็จะเห็นผมเลี้ยงปลาหมูปลาซิวยักษ์พวกเนี่ยก็กำลังวิจัยครับทดลองเลี้ยงอยู่ที่อำเภอหางดงที่บ้านผมนะครับ ก็จะมีปลาตะเพียนปลายี่สกทุกเกือบทุกปลาครับน้ำจืดเนี่ยชอบกินกันนะครับแล้วพอดีบ่อมันว่างผมก็เลยไปเลี้ยงปลาสวยงาม ที่ไปซื้อมานะครับ พอปลาสวยงามพวกเนี้ยแล้วปลาพวกเนี้ยมันได้กินได้ขายหมดแหละ คือ อี พี เลี้ยงปลาเนี่ย คือได้เงินครับตรงกันข้ามกับ อี พี ตกปลาครับ อี พี ตกปลาผมมีสปอนเซอร์ก็จริงแต่ นานๆเขาก็เริ่มส่งมาเพราะพออยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ผมไม่ได้ขายไงผมก็โฆษณาให้เขาเขาก็ส่งอาหารปลามาให้ผม แล้วผมไม่ได้ ขายเองไงไม่ได้ผสมเองทำขายเอง ก็เลยเลี้ยงปลา สลับกันไปครับ เพราะว่าถ้าตกปลาอย่างเดียวนะ อี พี มันจะห่างครับ ช่องว่างครับ ว่าจะไปตกเดือนหนึ่งสามสี่ครั้งมันคงเป็นไปไม่ได้ครับก็เลยว่า อาจจะตกปลาเดือนนี้เดือนต่อไป เดือนถัดๆไปอาจจะไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ดูตามฤดูกาลด้วยบางอ่างมันก็ปิดไงครับ งั้นช่องมันมันจะว่างเกินไปก็เลย ผู้ชมผู้ดูก็เริ่มมีเข้ามาทางด้านปลาบ้างแล้วก็ตกปลาด้วยครับ สองด้านนะครับ แต่ถ้าเกิดผมผมได้ขายปลาหรือว่าปลามันมีตลาดหรือว่ามีออเดอร์อะไรต่างๆผมก็จะได้ขายปลาควบคู่ไปด้วยครับ นี่สีดำครับผมพี่น้อง ไหนเอ่ยโน่นสีดำเยอะอยู่ครับเยอะอยู่ ว่ามันคนละฟาร์มกันมันคนละคอกนะครับ สายมันจะได้ไม่ชิดกันนะครับแต่มันผสมพันธุ์คอกเดียวกันนะ สายมันจะชิด จะไม่สมบูรณ์ครับ ก็เหมือนกรรมพันธุ์ของมนุษย์นะครับ เป็นพิการเป็น โอ้ตอนนี้เพลียไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่า เดี๋ยวให้มันไปออกซิเจนครับ มันเดินทางมาไกลครับโอ้โหรอดมาขนาดนี้ก็ได้นะครับ ขนาดเราไปซื้อจากบ่อ มาแล้วพุ่งเข้าบ้านเลยมันมันยังตายเลยครับอันนี้แบบ ใส่รถมาครับ โอเคโอ้โหมันเหมือนมันรู้ครับมันไปอยู่ตรงนั้นครับ มันไปอยู่ตรงนั้นละ หัวจอไอ้ นี่เลย ออกซิเจนครับ สีดำ เอาละ ค่อยมาดูกันไปช่วงไปช่วงครับว่ามันติดขยายพันธุ์เต็มนี่ไหม ถ้ามีเต็มเนี่ยดำทะมึนน่ะจับ ส่งที่ร้อยตัวนะครับ ซื้อหมดแล้วครับแต่มันอยู่ที่ว่าตัวเท่าไหร่เท่านั้นเอง แต่ถ้ามันมีเยอะล่ะ อันนี้ก็สามร้อยตัวสามร้อยสามร้อยสามร้อยนู่นนู่นสามร้อยทั้งหมดเนี่ย สมมติ ตัวสองบาทหรือตัวห้าบาทมันก็เป็นเงินที่เยอะนะครับแสนตัวเท่าไหร่แล้วล้านตัวเท่าไหร่ <laughs> คิดเล่นๆครับคิดเล่นๆโอเค มาแล้วครับพี่น้อง พอดีไปซื้อของข้างนอกมาครับนี่ ไปซื้อปลามาครับ ข้าว ในบ่อมันก็ว่างแล้วครับผมก็เลยว่าเสียเวลาไอ้ที่สั่งมา ที่เป็นกล่องนะครับมันตายแล้วแล้วมันไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็จำนวนไอ้บล็อกต่างๆเนี่ยมันยังว่างอยู่ผมก็เลยเอานี่เลย จัดเต็มกันระเบียบครับเป็นพันๆนะครับ <laughs> อันนี้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ปลาสดล้วนเลยครับแต่ หลายพันมาก ผมจำชื่อไม่ได้ครับทั้งหมดเนี่ยมีสิบสายพันธุ์ครับ สิบสายพันธุ์เลยนะครับปลาสดหมดครับ ไม่ เดี๋ยวผมจะเอากระจายกันไปตามบ่อต่างๆนะครับให้มันมีเยอะๆนี่ ให้มันขยายพันธุ์ครับ อืม อาจจะให้ดูได้ไม่ครบนะครับ นี่ ว้าว มีเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะเอาแช่ไว้ในน้ำก่อนนะนี่หางดาบนะ แช่ไว้ในน้ำสักยี่สิบนาทีครับเดี๋ยวมาไล่ปล่อยครับ ก็มาติดตามดูว่า ถ้าขยายแล้วนะมันได้เยอะไหม มันจะเกิดยังไง ขายที่ไหนขายตัวเท่าไหร่ เป็นรายได้ได้หรือเปล่าพอดีผมว่างไงครับ แต่ เอฟ ซี เขาจะรู้ผมว่างไง แล้วผมผมมีบ่อพอดี นะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไประหว่างตกปลาครับอีกทีตกปลากับเลี้ยงปลาครับนี่ อยู่กับปลานะมันมีมีความสุขครับ นี่ อันนี้ สีนินสีนินครับ นี่ออกเขียวๆฟ้าฟ้าครับ นี่ให้ดูทั้งหมดเลยดีกว่า นี่ จำชื่อไม่ได้ครับเยอะมากเยอะเกินครับ เดี๋ยวผมค่อยไปค่อย search ดูใน ใน Google ครับ ว่าแต่ละพันธุ์ ชื่อว่าพันธุ์อะไรอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เอากระจายไว้ทำวงเดือนต่างๆก่อนครับแล้วก็มาปล่อยครับยี่สิบนาทีครับ เอาครับ แช่ไว้นานนะครับพอดีมัวทานข้าวครับ ทีแรกผมกะว่าผมจะเอาไว้บล็อกละหนึ่งสายพันธุ์นะครับ แต่บ่อบ่อมันกว้างเนาะ แล้วปลามาตัวเล็กนิดเดียว แล้วผมซื้อมาสิบสายพันธุ์มันเฉพาะผมซื้อมาวันเนี้ยมันต้องมีสิบบล็อกนะครับ ดังนั้น บล็อกไม่พอครับ <laughs> บ่อไม่พอผมเลยจะเอาสีที่มันคล้ายๆกันเนี่ยมามารวมกันไว้ก่อนแล้วก็จะ คือมันจะสังเกตได้ชัดเจนนะครับว่า มันคนละสายพันธุ์นะครับ อันอันโน้นมันเป็นบอลลูนใช่ไหมนี่มันเป็นมิดไนท์ธรรมดาครับหางดาบ หางเป็น เป็นง่ามครับ เดี๋ยวลองลองปล่อยกันว่ามันจะทำร้ายกันไหม ถ้ามันทำร้ายกันก็แยกครับ แต่ส่วนใหญ่ปลาสด มันจะไม่ค่อยทำร้ายกันนะครับ มันจะไม่ค่อยดุครับ อ่ะ ลองดูก่อนครับ ลองดูอาการสักระยะหนึ่งก่อน ว่ามันจะทำร้ายกันหรือเปล่า แต่ตอนใหม่ๆมันอาจจะจดๆจ้องๆกันอยู่ครับ นี่น้ำเขียวสมบูรณ์จากผำครับ เย็นสบาย มันมาจดๆจ้องๆเฉยๆคือมันไม่ได้ดุเหมือนปลากัดครับถ้าเป็นปลากัดนี่เข้าชาตินะครับ ไอ้สายพันธุ์ที่มันดุๆนะครับ ส่วนไอ้สายพันธุ์ที่ผมมาเลี้ยงฝั่งโน้นน่ะ มันคุ้นครับมันไม่ทำร้ายกันครับ จากที่ผมปล่อยมานี่ลองดู โรงต่อไป เออฝั่งนี้มีถุงเดียวครับ นี่สีขาวตอนเช้าครับสวยงามครับสีขาวจะเห็นชัดเจนครับสวยงามคือสีมันตัดจาก บ่อไง มาเลยครับมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ ไอ้ปลาที่อยู่เก่ามันสีทองอยู่แล้วครับผมก็เลยว่าเป็นบอลลูนสีทองครับ ผมก็เลยเอาสายพันธุ์เนี้ยชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับ มันสีทองคล้ายๆกันครับ ทีแรกผมกะว่าผมจะจดชื่อจากตู้มาแล้วก็จะเอา เอามาติดติดติดไว้นะครับโอ้โหไม่ไหวมันเยอะครับ สิบรายชื่อเฉพาะผมผมนั่งตัดเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> ว่ามันมันต้องเลือกไง เลือกตัวที่มันสมบูรณ์นะครับ แล้วให้มาจดรายชื่อที่มันเอาเหนียว เรามาขยายเต็มที่แล้วค่อย เสิร์ชดูใน เว็บไซต์ครับว่าไอ้สีเนี้ยแบบเนี้ย มันชื่ออะไร นี่ เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ทำร้ายกันนะครับแต่ปลาสดมันอยู่ด้วยกันได้หมดครับ เนี่ย มันจะตามกันมันมันคิดว่าเป็นพวกเดียวกันนะครับ โอเค มามาดูนี่ เราจะถ่ายครับเป็น ช่วงช่วงให้ดูท่านได้ดูครับ โรงนี้จะมืดๆหน่อยครับจะเย็น ไม่รู้ว่ามืดๆแบบนี้จะมีผลไหม อันนี้ไปบอลลูนสายโตครับนู่น ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมเอามาใกล้ๆกัน ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดู ไปอยู่กับบ้านนะครับ ชิวๆสบายๆชีวิตเรียบง่ายไม่ต้องเร่งรีบ พักผ่อนเยอะจนไม่มีเวลาที่จะทำงาน <laughs> เลี้ยงปลาครับ นี่ อันนี้จะเป็น สีลายลาย บอลลูนครับเห็นไหม นี่สวยสวยงามไหมครับมาลอง ไปก่อนไปก่อน ผมอยากจะเห็นมันไอตอนที่มันเกิดลูกหลานเต็มเลยครับ ผมว่ามันคงเกิดจะเป็นร้อยแน่ หนึ่งถุงผ่านไปนะครับ อันนี้มันคล้ายๆกันครับแต่แต่ของจริงมันคนละสายพันธุ์ครับเป็นบอลลูนก็จริงแต่มัน ไอพันธุ์เมื่อกี้หางหางมันจะเป็นง่ามครับ สองแฉกครับ แต่นี่หางหางมันกลม นะครับแต่ไม่เป็นไรมันคล้ายๆกันครับ เพราะว่าโรงเรือนเต็มครับ ถ้าแยก ลำบาก กินพื้นที่ครับ นี่เลยไปแล้ว นี่ อาจจะมืดๆหน่อยครับ ตรงนี้จะเย็นกว่าใครเพราะแสงไม่ค่อยมี มันจะมีฝั่งโน้นนะครับ แสงอยู่นู่น มา อันนี้โรงเรือนที่ผมแช่ไว้อยู่นะครับ นี่ ลองรอเวลาให้มันว่างก่อน นี่ ตรงนี้จะกว้างกว่าใครครับกว้างหน่อย ที่ผมฉาบเมื่อ อี พี ก่อนๆถ้าใครจำได้นะครับที่คนที่ที่ติดตามมาครับ ใช้ปูนประมาณเป็นลูกครับ ลูกไอ้ตอนนั้นมันลูกละ หนึ่งร้อยสิบบาทครับ แต่ตัวเนี้ยปูนขึ้นทั้งประเทศประเทศไทยครับร้อยยี่สิบก็ขึ้นขึ้นทีสิบบาทครับ ดังนั้นผมคิดว่า ราคาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ขึ้นแน่นอนครับเพราะปูนมันขึ้น นี่อันนี้ออกเขียวๆ เขียวหัวเป็ดครับ สวยงามครับอันนี้ก็ปลาสอด ปลาสอดมันมีเยอะมาก อ่าได้ เวลาเราคัดแยกมันเห็นชัดเจนนะครับ ว่ามันคนละสายพันธุ์กันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมเอารวมกันก่อน เอารวมกันก่อน นี่เห็นไหม มันจะเห็นชัดเจนว่ามันต่างกันนะครับ นี่หางเป็นง่ามครับเป็นแฉกครับ นี่สีทองแต่หางเป็นแฉกไอ้โน่นมันออกจะดำๆหัวหัวเป็ดหัวเป็ดคิ้วหัวเป็ดครับ แต่ถ้ามันเกิดลูกหรือว่ามัน เราจะแยกมันนะ มันแยกง่ายอยู่แล้วครับมันไม่เหมือนนะครับ มันจะเห็นชัดเจนว่ามันแตกต่างกัน นี่ อันนี้เป็นหางดาบครับ เห็นไหมไอ้ตัวผู้มันจะเป็นหางดาบที่เหมือนลำแหลมครับ แต่ตัวมีตัวเมียมันจะธรรมดาครับ แต่มันก็แตกต่างกันอยู่ดีเนี่ยสามสามสายพันธุ์นี้เนี่ย มันเห็นชัดเจนว่ามันแตกต่างครับ เนี่ยตอนนี้ทั้งสองสายพันธุ์มารวมมารวมตัวกันแล้ว มันก็ไม่ทำร้ายกันนะครับมันมามาดูกันเฉยๆ มันมาดูกันเฉยๆครับ เดี๋ยวผมให้ดู ทั้งสามสายพันธุ์ครับ มันมาดูกันเฉยๆ คือมันไม่ใช่สายพันธุ์ที่มันดุที่มัน ไล่กัดกันจนหางฉีกหางขาดนะครับ รวมกันได้อยู่ ขอมาเป็นปลาสอด สายพันธุ์ปลาสอดเหมือนกัน อันนี้นี่อีกบล็อกหนึ่ง บล็อกนี้ก็ความกว้างก็พอๆกับบล็อกเมื่อกี้ครับปูนเป็นลูกครับ ปูนฉาบมอต้า ก็ฉาบเองฉาบเองนะครับ ผมทำเองยามว่างครับเนี่ย ผมจะลองทำฟาร์มขยายพันธุ์ดู ถ้าใครจะลองเลี้ยง ก็จะไปข้อมูลให้ ทุกคนแล้วว่าเด็กๆชอบเลี้ยงปลาครับ นี่ อืมอันนี้ สีแดงๆจะมีโคนหางครับตรงโคนหาง ข้างหน้าจะสีเหลืองๆจางๆทองๆครับ มีหลากหลายครับ กินยุงไม่ต้องกลัว ยุงวางไข่กินเรียบครับ เอาละหนึ่ง นี่จะออกสีม่วงๆครับถ้าดูดีๆจะออกสีม่วงๆม่วงๆทองๆแล้วมีจุด ตรงหาง ตัวผู้ตัวเมีย เห็นไหมครับ สีม่วงๆอ่อนๆนะครับสีน้ำเงินน้ำเงิน อ่ามันจะคนละสายพันธุ์กับเมื่อกี้เมื่อกี้มันสีเข้มครับ เข้มหัวเป็ดเลย ผมปัก ธรรมชาติรังสรรค์มาได้สวยงามนะครับ ผมคิดว่า เอาละนี่เห็นไหม อันนี้มันจะเหมือนมีมีแพนด้าครับ ว้าว เออมันมันดำแต่หัว แปลกไหมครับ ดำแต่หัวครับ นี่ แปลกดี ก็เป็นปลาสอดเหมือนกัน เอาแล้วครับ ไปแล้วนี่โอ้โห เย็นสบายสวยงาม ตัวมันจะเล็กครับ ถ้าถ่ายข้างบน แบบนี้ โน่นแล้วครับไปโน่นครับ อยู่มุมนู่นนู่น โอ้ถ้ามาไปอยู่ฝั่งโน้นไม่เห็นนะครับ <laughs> ว่าลงลงมันโตครับ ต้องให้มันมี เป็นหลายร้อยตัวเป็นพันตัวมันเห็นชัดเจน มาตามมาดูกันไปช่วงไปช่วงครับ ส่วนข้างๆนี้ก็เป็น อันนี้นวลจันทร์ครับไม่เห็นนะครับ อาจจะเห็นแวบๆแวบๆอยู่เห็นไหม ปลานวลจันทร์ครับที่อยู่ตามเขื่อนตามอ่าง ก็ให้มีหลากหลายครับ นี่เรื่องหอยครับ จริงบล็อกนี้ก็เยอะบ้างแต่ผมเอาหอยลงละ หอยนี่ผมเอาไว้ทุบให้กับไอ้ปลาหมูครับ แต่มีปลาใน หลายตัวอยู่ประมาณสิบตัว ว่าผมย้ายปลาในไปไว้กับปลา ไอ้ อะไรนะ ทับทิมครับ ครับมานะครับสิบกิโลครับ คือแม่ผมไปซื้อเนี่ยทีละถุงถุงก็เล็กนะครับว่าเขาแบ่งขายไงมันก็เลยแพงครับอันนี้เป็นอาหารปลาดุกครับเม็ดเล็ก เล็กมาก คือผมจะใช้ อาหารไม่จมครับนี่เป็นอาหารหมูครับที่ ที่ใช้เลี้ยงปลาหมูเพราะว่าปลาหมูมากินกินไม่จมแต่ไอ้พวกปลาซิวปลาอะไรต่างๆปลาทับทิมเนี่ย ก็ยังกินได้อยู่ครับ ก็ยังโตอยู่ แต่ผมจะเอาอันนี้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กครับ ให้ปลาสอดกิน นะครับเม็ดจิ๋วนะครับ ดูซิว่า มันจะโตไหมมันจะขยายพันธุ์ได้หรือเปล่าก็วิจัยให้ดูเลยนะครับเราจริงๆเลยนะครับส่วนอาหารหมูเนี่ย ผมลองให้ปลาสอดแล้ว ทุกปลากินหมดครับ มันจะลงไปกิน ตรงพื้นนะครับ ตอนเช้าให้ละตอนนี้หมดเลย กินหมดเลย แต่มันก็กินเม็ดลอยอยู่ครับทั้งลอยทั้งจมครับ ดูซิว่าจะได้ผลไหม อาหารหมูนี่กระสอบประมาณห้าร้อยกว่าครับ สี่ร้อยกว่ากว่าหรือว่าห้าร้อยนั่นแหละผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อมานานครับซื้อมากระสอบตั้งนานกว่ายังลงไปครึ่งเดียวเลยครับเพราะปลาปลามันกินน้อยเนาะตัวมันเล็ก ส่วนส่วนอันเนี้ย กระสอบก็ก็พอๆกันนะครับ ประมาณห้าร้อยครับแต่ผมซื้อมา ครึ่งหนึ่งเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบครับ แต่ถ้าถ้ายี่สิบกิโลเนี่ยมันประมาณห้าร้อยครับ ก็ธรรมดาว่าเราเราซื้อครึ่งครึ่งเดียวราคามาสูงมาหน่อยถ้าถ้าซื้อเยอะมันก็ ไม่หมดสักทีแล้วมันจะหมดอายุครับ ลองตามมาดูซิว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับสองอย่างนี้นะครับอันนี้วิจัยให้ท่านเห็นเห็นเห็นเลยนะครับอ่ะ เข้าก่อนนะครับรำยังเหลือครับผมเอาใส่ตรงนี้ครับ มันต้องปิดมิดชิดครับถ้าไม่งั้นไม่ได้ครับมดครับ เคยเห็นมดไอตัวสีแดงๆไหม มันจะเป็นเส้นเป็นขึ้นมาเลยครับ มันหอมมาครับมันกินไอ้ส่วนอาหารปลาดุกกับผม ผมมาใส่แทน รำนะครับเนี่ย เอาใส่ตรงนี้แล้วปิดฝา ถ้าไม่งั้นไม่ได้ครับมดครับ แต่แปลกนะครับอาหารหมูมันมันไม่กินนะครับเนี่ย แต่พอตั้งแล้วเนี่ย นานแล้วครับ แต่มันไม่กินเลยครับหมดอ่ะ เนี่ยยังเยอะครับเนี่ยนี่นี่ตั้งแต่ผมเลี้ยงมาใหม่ๆนะครับยังลงมาครึ่งเดียวเลยครับ มันดีดีไปอย่างคือมันกินอาหารไม่เยอะครับปลาตัวน้อยเนี่ย ถึงแม้ว่าราคาต่อตัวมันจะถูกก็จริงแต่ เน้นปริมาณเยอะๆครับ หลายๆตัวครับเยอะๆ เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนตัวครับ เยอะ ขยายเรื่อยๆครับให้มันเกิดแล้วก็ เดี๋ยวเข้าว่ากันไอ้เรื่องการตลาดแต่ได้ขายไม่ได้ขายแน่ครับ แต่สิ่งสำคัญสุด มันต้องขยายให้มันได้ก่อนครับ ต้องขยายให้มันได้ก่อน นี่จ้า <laughs> ไม่กลัวไม่กลัวอะไรปลาพวกนี้ ไอ้ที่มันจะหนีคนมันเข้ามาหาครับ โอเค